วันนี้เราก็จะมาทำ
ไม่เห็นหน้านิ้วเชฟ
ส้มตำกุ้งสดนะครับ ในเบื้องต้นก็ จะต้องแกะกุ้งก่อน วันนี้ได้กุ้งมาไซส์ใหญ่มากนะครับ
ใหญ่มากใหญ่กว่ายายใช่ไหม
ในเบื้องต้นก็ต้องเด็ดหัวกุ้งก่อนนะครับ
พูดเลยป้าพูดอะไร
วันนี้กุ้งที่เราทำจะเป็นไซส์ใหญ่ที่สุดนะครับ ปกตินี่จะกินประมาณไซส์กลาง ไซส์นี้ใหญ่สุดประมาณหนึ่งกิโลประมาณสองร้อยเก้าสิบบาทนะครับ เอาหัวกุ้งออกก่อนนะครับ ส่วนส้อมนี่เอาไว้มาเอาขี้กุ้งออกนะครับ
ใช่ครับเอาพยาธิด้วย
เป็นขี้กุ้งหรือว่าเป็นเส้นดำ
แล้วมือป้าเปื้อนอะไรนี่นิ้วเนี้ยนิ้วก้อยอ่ะ
อืม นี่ไงก็ป๊าป๊า
จับอะไรมา
เออก็เมื่อกี้ป๊าป๊าล้างมือมาแล้ว ล้างมือเสร็จปุ๊บป๊าป๊าก็
จับกุ้งครับ
ใช่
กุ้งสดกุ้งรส เนี่ยครับวัตถุดิบเตรียมงามสวยเสลิศเลย
เวลาแกะกุ้งก็จะแกะ เอาส่วนแข็งๆของหางออกไปด้วยนะครับ เพราะว่าเวลากินน่ะ มันจะได้เอาเข้าปากได้หมดเลย
แบบไหนครับ โอ้ยใช่ครับเพราะว่าเยวันไม่เคยเอาออกเลยพี่ต้องกินแทน
เพราะว่าถ้าไม่เอาออกเนี่ย เราก็ต้องมาแกะอยู่ดี เวลาเรากินถูกไหมครับ
ปะ แต่ดูดเอา ดูดกุ้ง
แล้วสิ่งสำคัญที่ต้องเอาออกเพราะว่าเรากลัวในเรื่องของความสกปรกด้วย มันจะอยู่ในหางกุ้ง
มีพยาธิด้วย
พยาธิป๊าป๊ายังไม่เคยเจอนะ นะครับ พอแกะออกมาปุ๊บก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ จะเป็นลักษณะแบบนี้เลย
ใสๆต้องไปขัดอีกนะเนี่ย
นะครับ แล้วก็เดี๋ยวลองผ่าหลังออกนะฮะ
กุ้งนี้อยู่ที่จังหวัดไหนครับ
กุ้งตัวนี้เราซื้อที่ตลาดมานะครับ
กี่โมงเหรอ กินเหมือนตาปลาทูเลยอะ
ที่เราเห็นตรงนี้จะเป็นขี้กุ้งนะครับ ตรงนี้
ตรงไหนครับ เป็นเส้นดำๆ
เนี่ยครับอ่าเส้นดำ เขาเรียกเส้นดำนะฮะ เราจะเอาออก หัวถ้าเราเสียดายเราก็สามารถที่จะเอาไปลวกได้
เพราะป้าจะ
เอาไปลวกแล้วก็จิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ด
ชอบกินกับน้ำจิ้ม น้ำจิ้มปลาแดก
กินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดนะ
ป้าเคยเด็กเห็นเด็กเชฟไหม
ครับ
เคยเห็นไหม เชฟเมียนปลาแดก ส้มตำก็อร่อย กุ้งนึ่งมะนาวก็อร่อย
จะลื่นๆหน่อยนะครับ ตรงนี้เราก็หลังจากที่เราแกะเสร็จปุ๊บก็เดี๋ยวเราต้องไปล้างน้ำอีกทีหนึ่ง
เพราะว่าอะไรครับบอกมา
เพื่อความสะอาดครับ
สะอาดสะอาด
ล้างน้ำเสร็จเรียบร้อยปุ๊บเนี่ยเราก็จะเอาไปแช่ช่องฟิตไว้สัก ห้าถึงสิบนาทีนะครับ
หมักน้ำอะไรเนี่ยเท่าเรา
ส่วนมากการตำส้มตำกุ้งสด จะติดปัญหาตอนแกะกุ้งนะครับ เพราะว่าจะใช้เวลานานนิดนึง
นานมาก
ส่วนคนกินก็
เหนื่อย
เอ่อ คนกินก็ไม่นานนะครับ เพราะว่ากินอย่างเดียว
กินแล้วก็ออกกำลังกายแล้วไปชั่งน้ำหนักเหมือนขมิ้น
คนกินที่มาเป็นมือกล้องนะครับ ก็กินแล้วก็โม้อย่างเดียว
เหมือนขมิ้นนะที่ออกกำลังกายเหมือนขมิ้นแล้วก็ไปชั่งน้ำหนัก น้ำหนักก็ยี่สิบห้าจุดห้า
ใครคือขมิ้นหลง
อืม อยู่ขอนแก่น การแกะกุ้งมีปัญหาแล้วผมหิวน้ำด้วย
อันนี้แกะใกล้เสร็จแล้วนะครับ เหลืออีกสองตัว
ครับ
วันนี้เราใส่กุ้งกี่ตัวครับพี่พี
ไม่รู้ เพราะว่าในถุงมีไหมครับ
วันนี้ป๊าป๊าใส่กุ้งแค่เก้าตัวนะ เพราะว่า
ไว้เหลือไว้กิน
กุ้งมันตัวใหญ่มาก
ครับ มันกินได้หลายคนไง
แล้วตัวใหญ่ปุ๊บเนี่ย เราก็กินกันสามคนก็จะตกคนละสามตัวเนาะ พี่พีจะกินกี่ตัวครับวันนี้
เออหนึ่งตัว
ระวังระวังโดนขากล้อง
รอจนหิวน้ำแล้ว
เป็นช่างกล้องก็ต้องอดทนนะครับ ช่างกล้องก็บ่นแล้วนะครับว่ารอนานแล้ว โอเคนะครับ หลังจากที่ เอ่อ เราแกะเรียบร้อยนะครับ ปื๊ดหลังนิดนึงนะครับ การผ่าหลังนะครับ ก็ เอ่อ จะผ่าอย่างนี้นะครับ นะครับ เราก็จะเห็นเส้นดำนะครับ
ถ้าน้ำเป็นขี้
อ่า เส้นดำตรงนี้เขาก็จะเรียกว่า
พยาธิ
เอ่อ เขาจะเรียกว่าเป็น เป็น เป็นลำไส้มันอะ เป็นขี้มันนะครับ ต้องเอาออก ถ้าไม่ ถ้าไม่ออกเนี่ยกินแล้วมันจะขมนะครับ ตัวนี้เส้นดำนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นเส้นดำ
อืม
เมื่อกี้มันจะมีบางอันที่มันออกมาแล้วนะครับ อันนี้เดี๋ยวเราจะล้างน้ำอีกทีหนึ่ง
ดีวันขัดกุ้งอย่างไส้ ดีวัน
ต้องผ่าหลังออกนะครับ
ดีวันขัดกุ้งใสอะไม่ใช่แบบนี้ เวลาตำทำไมเราแกะอย่างนี้ตลอดพี่เห็นประจำเลย
เพราะว่าที่เราแกะอย่างนี้เพราะว่ามันจะเป็นในเรื่องของความสะอาดด้วยนะครับ
แต่ แต่เยวันเขาก็แกะเหมือนกัน แต่มันไม่เป็นอย่างนั้นเหมือนป้าหรอก
มันเป็นยังไงอะครับ
โอ้ มันก็เหมือนตัวเดิมแหละที่ป้าเพิ่งซื้อมา
อือฮึ
มันสะอาดมาก ผ่าหลังไว้ทำอะไรครับ เอาขี้
ผ่าหลังแล้วก็เอาเอาเส้นดำออกลูก เส้นดำหรือว่าเป็นลำไส้มัน
เป็นขี้
เป็นไส้กุ้งนะครับ
หิวน้ำอ่ะ ป้าขออนุญาตไปกินน้ำก่อนนะ ตั้งกล้องไว้ยังไงเนาะ
ถือไปด้วยก็ได้ครับไม่เป็นไร
ตั้ง แป๊บนึงนะ
มีดก็ต้องให้คมหน่อยนะครับ
อันนี้ไหนบอกว่าสองตัวครับ อันนี้ตัวสุดท้ายใช่ไหม
อันนี้ เหลืออีกหลายตัวเลยที่เราต้องเอาออก ขี้ ขี้กุ้งมันเยอะ
ทำเร็วมากเลยครับ ดูเชฟ หน้าเชฟ หน้าเชฟมันมาก แล้วก็ดูเนี่ย ไอเด็กป่วนครับ
ไปว่าน้องสิลูก
แล้วก็ดู ดูนะครับ
ตรงนี้เราก็ต้องล้างให้มันสะอาดนะครับ ก็เรียบร้อยนะครับ เราก็
เรียบร้อย
เอ่อล้าง ล้างกุ้งนะครับ แล้วก็แกะเปลือกผ่าหลังนะฮะ อ่า แล้วก็เดี๋ยวเรา นำกุ้งไปล้างอีกทีนึงนะครับ อ่า สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด กุ้งอันนี้จะเป็นกุ้งไซส์ใหญ่สุดนะครับ วันนี้จะใส่ทั้งหมดเก้าตัวนะครับ ส่วนหัวเราก็เดี๋ยวเก็บไว้ลวกนะครับ อันนี้ก็เป็นกุ้งที่เราล้างเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาใส่น้ำเย็นนะครับ ใส่น้ำเย็นแล้วก็เอ่อ
เราไม่มีน้ำเปล่าเราใส่น้ำเย็นใช่ไหม เขาต้องใช้น้ำเย็น
ใช่ครับ แล้วก็เดี๋ยวแช่ช่องฟิตไว้ประมาณสัก ห้าถึงสิบ นาทีนะครับ
ต้องตำส้มตำรอก่อน
เพื่อให้มันกรอบๆนะครับ
ที่เราก็จะมาเตรียมเครื่องปรุงนะครับ เครื่องปรุงก็จะมีมะนาว ตรงนี้เดี๋ยวต้อง ฝานไว้รอ ระหว่างที่เรากำลังเตรียมเครื่องปรุงนะครับ เราก็จะต้ม
กี่ชั่วโมง
ไข่รอ กุ้งก็แช่ไว้ประมาณสิบนาทีครับ
ก็ตั้งเวลา
ครับ
ต้องตั้งเวลา ตั้งเวลายัง
ตั้งไว้แล้วครับ
อยู่ไหน ตั้งอยู่ไหน ตั้งอยู่ไหน ดู
เมซีมาทำอะไรคะ หืม เมซีมาช่วยป๊าป๊าเหรอคะ ช่วยป๊าป๊าทำอะไรคะ หืมตำส้มตำเหรอคะ
ย่าไม่ผัดหมี่มา ไม่อยากกินอ่ะ อืมย่า ขอกินหน่อยนะ
ช่างกล้องพอของกินมาปุ๊บไปเลย
เอ้าช่างไม่ถ่ายรูปป๊าป๊าก่อนเหรอลูก กินพร้อมกันดีกว่าจะได้อร่อย แล้วถ้วยมาไปแม่แกะให้ไปเอาถ้วยมาแม่แกะให้
วันนี้จะใส่มะเขือเทศราชินีด้วยนะครับ อันนี้เราไม่ได้ใส่มาหลายวัน อันนี้มะเขือเปราะธรรมดา เราใส่มะเขือหลายสายพันธุ์มาก พี่พีชอบกินมะเขืออะไรครับ
มะเขือราชินี
อ้าวพี่พีถ่ายให้ป๊าก่อนยังไม่เสร็จเลย
นี่อยู่นี่อยู่นี่ เข้าเข้าเฟรนช์ฟรายไว้พรุ่งนี้ค่อยทอด
แม่ถ่ายให้ป้าหน่อย
ทอดช่องฟิตไม่ได้ เอาไม่ต้องไม่ต้องป้าถ่ายแล้วลูก
ไม่ป้าจะถ่ายสองเครื่อง
ค่ะ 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 มินซีกินอะไรคะ
อันนี้อันนี้คืออันเก่านะคะ เป็นมะละกอ ที่อยู่ในถุง แกไม่อยากกิน
วันนี้ใส่หลายอย่างนะครับ แครอทก็ใส่ด้วยนะครับ สร้างสีสัน มะเขือเทศราชินีก็สร้างสีสัน อันนี้ก็จะมีผักชีใบเลื่อยนะครับ ใส่เพื่อเพิ่มความหอม
ลองเรียนแตงกวาไว้ข้างบน
อยากกินน้ำยาตีนไก่พี่อยากกินตีนไก่ตีนไก่อร่อย
ยังไม่ได้ทำขนมจีน
ตีนไก่ไม่เหรอ
เอาเยอะไหม
เอาเยอะครับ
ไม่ใช่ขนมจีนลูก อันนี้มันแกงหน่อไม้ส้ม แกงหน่อไม้ มันแกงหน่อไม้ส้มมัน
เราจะใส่มะเขือ หลายชนิดเลยนะครับ
ทำขนมจีน
มันก็จะทำให้เด็กที่บ้านหัดกินผักด้วย
แต่ไม่มี ไม่มีนมข้น เออแต่ไม่มีนมข้น
เครื่องปรุงก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวใส่มะยมด้วย
โอนตินได้ไหม
ไม่ได้มันต้องกินกับใบเตยลืมซื้อใบเตยใบเตยกับนมสังขยา
ไปพรุ่งนี้แม่พานอนค่ะมา
ช่างกล้องป๊าป๊าหนีไปละ
ไม่แย่งกล้องกิน
เครื่องปรุงก็จะประมาณนี้นะครับ
อ่าวันนี้ก็จะเป็นวันที่เรามาตำส้มตำกุ้งสดกันอีกหนึ่งวันนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ
ยังไม่ครั้งสุดท้ายครับ
ครับวันนี้ก็จะใส่พริกเหมือนเดิม
ไม่เหมือนเดิมนะครับวันนี้ไม่เหมือนเดิม ตำครับตำแหลกเลยครับเชฟ ตำแรง
พริกก็จะใส่ทั้งหมดนะครับ
กระเด็นแล้วเชฟ กระเด็นไปทางนู้นแล้วป้า ป้าไม่รู้อ่ะพี่เห็นมันกระเด็นอ่ะ เม็ดมันกระเด็นไปนู่น
โอเคครับอันนี้ช่างกล้องก็พากแทนเลยนะครับ
พลาดแพ้อะไรมองเห็นกล้องก็เห็นแล้วพัดไป
วันนี้ต้องตำพริกให้มันแหลกๆหน่อย
อยากกินเผ็ดๆมาก
เพราะว่าวันนี้ เป็นส้มตำ
กุศล
กุ้งสดโอเค ตำให้มันแหลกๆพริกเราก็จะใส่แปดเม็ดเหมือนเดิมนะครับ กระเทียมก็ประมาณ สี่ถึงห้า กีบ ก็เครื่องปรุงก็เหมือนเดิมนะครับ ก็ใส่ปลาร้านะครับทั้งหมด
มีปลาร้าครับไปซื้อมาแล้วเชฟ
นะครับ ซื้อมาแล้วครับ ใส่สามช้อนนะครับ นะครับอันนี้หมดพอดีอันนี้แถมเลยนะครับ ประมาณสามช้อนกว่า
ไม่มีปลาร้าแซ่บมากเลยเหรอครับ
แล้วก็ใส่
น้ำปลา
น้ำปลาสองช้อนนะครับแล้วก็ใส่มะนาว มะนาวก็ สองช้อนเหมือนเดิม มีเม็ดด้วย อ่ามีหนึ่งช้อน อันนี้ก็จะเป็นสองช้อนนะครับคลุกให้เข้ากันนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะใส่ น้ำตาลนะครับน้ำตาลเนี่ยจะใส่ประมาณ ครึ่งช้อนนะครับ เหมือนที่เราเคยใส่กัน นะครับน้ำตาลก็ประมาณครึ่งช้อน
Good.
นะครับแล้วก็คลุกให้เข้ากันนะครับ ก็ก่อนที่จะใส่เครื่องปรุงอื่นนะครับ เราจะใส่กุ้งก่อนนะครับ
ป้าไม่เห็นเหรอน้ำปลา กระเด็น เนี่ยกระเด็นถ่ายไว้เป็นหลักฐานก่อน
คลุกให้เข้ากันนะครับ คลุกให้น้ำตาลละลายนะครับแล้วก็ เดี๋ยวจะชิมนิดนึง แล้วก็เราก็จะใส่ กุ้งสดนะครับกุ้งสดอันนี้ก็เพิ่งเอามาจาก ช่องฟิตนะครับในตู้เย็นเลยนะครับเราก็จะใส่ไปทั้งหมด
เอ็น เก้าตัว
เก้าตัวนะครับ แล้วก็
แหลกทำเอง
จะคลุกให้มันนัวๆนะครับ พอ คลุกให้นัวๆนะครับเราก็จะใส่ นะครับเครื่องปรุงลงไปเครื่องปรุงจะเยอะมากเลยวันนี้
เยอะมาก
นะครับ โอ้วันนี้เหมือนจะใส่มะละกอได้น้อยเลย เพราะว่าเครื่องปรุงเยอะมากเลย
ยังมาดันอีกดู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 
อันนี้คลุกเรียบร้อยนะครับแล้วก็จะใส่มะละกอ แต่ดูแล้วนี่โอ้โหล้นเลยอ่ะ
แล้วป้าไม่รู้เหรอนะประเด็น รู้ใส่หมดกำก็ได้นะ
ต้องค่อยๆใส่นะครับเพราะว่าไม่งั้นเนี่ย
ล้น
มันจะล้นครกนะครับ อ่ารอบนี้ก็รอบสุดท้ายเลยนะครับ อันนี้เดี๋ยวขออนุญาตนะครับ ป้องๆหน่อย เพราะว่ามันกระเด็น เมื่อกี้กระเด็นไปหลายรอบแล้ว
กระเด็นไปหลายรอบอะไรน้ำปลากระเด็นกับปลาร้า
ช่างกล้องก็ พูดเยอะมากนะครับ ระหว่างตำนี้พูดไม่หยุดเลย
ก็ดูเห็นเต็มแหลกเลย
เห็นไหมล้นครกไหมล่ะ
ไปล้นเลย คุกก็ใหญ่ดีนะ
อ่าก็ หลังจากตำสักพักหนึ่งแล้วนะครับ เดี๋ยวผมขอคลุกแล้วกัน เพราะว่า ครกมันเล็กมากนะครับ คลุกให้มันเข้ากันนิดนึงนะครับ ขอคลุกประมาณสัก หนึ่งถึงสอง นาทีนะครับ เพื่อให้มันนัวๆ เพราะว่าอย่างที่เรากินกันทุกรอบมันก็จะนัวๆหน่อย ถ้ามันไม่เข้ากันมันจะ น้ำปลาร้ามัน มันจะไม่เข้าไปที่เนื้อมะละกอนะครับ แล้วก็เนื้อกุ้งด้วย
แต่ดูว่าในกล้องมันมืด
พีพีพอยังครับ
พอแล้วครับ
หรือว่าคลุกอีกครับ
คุกอีกเลย
ตามใจคนถ่ายนะฮะ
พอแล้วพอแล้วพอพอ
โอเคนะครับ ก็ ในเบื้องต้นก็จะประมาณนี้ แล้วก็ ใส่จานเลย ปั๊บ ฟึบ นะครับ แล้วก็ เดี๋ยวขอ ขอดในครกอีกสักนิดหนึ่ง พ่อครัวก็ทำไม่ถนัดนะ เพราะว่ามัน ติดกล้อง ก็เดี๋ยวดูนะครับ กุ้งเก้าตัวนะครับ ก็ในเบื้องต้นก็จะประมาณนี้ก่อนนะครับ
นะ
กุ้งสดตัวใหญ่ไหมเดี๋ยวป๊าป๊าขอดูซิมันตัวมันใหญ่ปะ โอ้โหตัวใหญ่มากเลยอะ
มาแล้วครับเอาแล้วนะ ตรวจแล้วครับ
ลองชิมซิเป็นยังไงบ้าง
เผ็ดแน่เลย
ไม่ใส่เส้นมะละกอไปด้วยเหรอ
มันก็หวานนะโอ้มีแครอทด้วยอยากกินแครอท
ป๊าใส่แครอทได้ไหมเนี่ย ลองชิมซิ
กินแครอทก่อนเล่น
ยังไงลูก รสชาติเป็นไงบ้าง ทำไมดูเครียดๆอ่ะลูก
เผ็ด
ไหนลองกินกุ้งสิ
เด็กร้องนะครับ เด็กร้อง
อู้กุ้งตัวใหญ่จังเลย กุ้งมันกรอบแม่ลูก เป็นไงครับ
อร่อยแต่เผ็ดมากเลย
สดไหม
วันเลย
<laughs> มันกรอบอ่ะมันกรอบไหม
กรอบพอกัดแล้ว ตัวมันจะพองขึ้นมา
เนี่ยกุ้งมันตัวใหญ่เพราะว่าป๊าป๊าเลือกไซส์ใหญ่สุดเห็นไหมครับ
ของยวันใหญ่กว่าป้าอีกนะ
นี่กุ้งไซส์ใหญ่มาก
ยาวมาก
แล้วก็ค่อนข้างสด เพราะว่าอันนี้
แต่ แต่มันไม่ใสเลยอะ
เอาหางเอาอะไรออกหมด
ต้องให้ใสอะ
เพราะว่าถ้าไม่เอาออกเวลากินมันจะกินยาก
กินยังไงครับ
นะฮะ นี่ก็จะนัวๆ ใส่กุ้งตัวใหญ่ประมาณเก้าตัว
ลองมะ อร่อยเลยนะไม่เคยเลย